สวัสดีค่ะค่ะพบกับผอ.น้อยผอ.กองสวัสดิการสังคมสังกัดเทศบาลตำบลบ้านด่านอำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์ ค่ะวันนี้ผอ.น้อยมีเรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการลงทะเบียนผู้สูงอายุ การลงทะเบียนผู้สูงอายุนะคะสำหรับหลายๆท่านส่งวันเดือนปีเกิดเข้ามาให้โดยให้ว่าจะลงทะเบียนผู้สูงอายุ ได้แล้วหรือยังในช่วงนี้ ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เปิดรับลงทะเบียนผู้สูงอายุสำหรับท่านที่เกิดในช่วงไหนนะคะ ค่ะวันที่ผอ.น้อยลงคลิปก็คือวันที่ สิบเก้า วันที่ผอ.น้อยลงคลิปก็คือวันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะก็องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นค่ะไม่ว่าจะเป็นอบต.เทศบาลหรือสำนักงานเขตนะคะเปิดให้มีการขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุสำหรับท่านที่เกิดก่อนวันที่ สอง กันยายน สองห้าศูนย์เก้า เกิดก่อนวันที่ สอง กันยายน สองห้าศูนย์เก้า ก็คือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ สอง กันยายน สองห้าศูนย์แปด ไปจนถึงวันที่ หนึ่ง กันยายน สองห้าศูนย์เก้า ถ้าเกิดในระหว่างนี้ ค่ะตั้งแต่วันที่ สอง กันยายน สองห้าศูนย์แปด ถึงวันที่ หนึ่ง กันยายน สองห้าศูนย์เก้า ท่านสามารถที่จะขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุได้เลยนะคะท่านสามารถลงได้ตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไป ซึ่งเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นเดือนแรกของปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ท่านลงทะเบียนผู้สูงอายุในช่วงนี้ท่านจะอายุ ห้าสิบเก้า ปี ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อที่จะขอรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ซึ่งจะเริ่มตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไปจนถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ท่านอายุครบ หกสิบ ปีในเดือนไหนเดือนถัดไปท่านก็จะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะคะค่ะก็ฝากไว้สำหรับท่านที่เกิดค่ะเกิดตั้งแต่ระหว่างวันที่ สอง กันยายน สองห้าศูนย์แปด ถึงวันที่ หนึ่ง กันยายน สองห้าศูนย์เก้า ลงทะเบียนผู้สูงอายุได้เลย สะดวกช่วงไหนไปลงทะเบียนผู้สูงอายุนะจ๊ะไม่ควรให้เกินเดือนที่ท่านจะอายุครบ หกสิบ ปีบริบูรณ์ ไม่ควรให้เกินเดือนที่ท่านจะอายุครบ หกสิบ ปีบริบูรณ์ค่ะท่านอายุครบ หกสิบ ปีบริบูรณ์ในเดือนไหนเดือนถัดไปท่านก็จะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเป็นไปตามระเบียบค่ะสะดวกช่วงไหนท่านก็ไปลงทะเบียนผู้สูงอายุได้เลยสำหรับท่านที่เกิดก่อนวันที่ สอง กันยายน สองห้าศูนย์เก้า นะคะค่ะไปลงที่ไหนไปลงที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นค่ะไม่ว่าจะเป็นอบต.เทศบาลหรือสำนักงานเขตณภูมิลำเนาที่ท่านมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้าน ณภูมิลำเนาที่ท่านมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านนะจ๊ะเอกสารหลักฐานที่ท่านจะต้องนำไปบัตรประจำตัวประชาชนทะเบียนบ้านที่เป็นฉบับปัจจุบันหน้าสมุดบัญชีเงินฝากธนาคารได้ทุกธนาคารนะคะต้องเป็นบัญชีที่มีการเคลื่อนไหวได้ทุกธนาคารเลือกเอาธนาคารใดธนาคารหนึ่งบัญชีใดบัญชีหนึ่งที่มีการเคลื่อนไหวถึงคราวที่ท่านจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุกรมบัญชีกลางจะได้โอนเงินให้ท่านโอนเงินให้กับผู้มีสิทธิ์ได้สำเร็จค่ะก็ฝากไว้สำหรับท่านที่จะไปลงทะเบียนผู้สูงอายุบัญชีต้องมีการเคลื่อนไหวนะจ๊ะค่ะก็คงจะชัดเจนสำหรับท่านที่สอบถามมาว่าเอ๊ะปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รับลงทะเบียนผู้สูงอายุในช่วงเดือนไหนในท่านที่เกิดระหว่างเดือนไหนปีพศไหนเป็นต้นไปถึงจะลงทะเบียนผู้สูงอายุในช่วงนี้ได้ค่ะก็คงจะชัดเจนกันนะคะค่ะหรือท่านใดที่จะสอบถามผอ.น้อยเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นการขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุ ไม่ว่าจะเป็นการลงทะเบียนผู้สูงอายุลงไปแล้วจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในเดือนไหนปีพศไหนเป็นต้นไปใต้คอมเมนต์ส่งคำถามมาได้เลยทุกคำถามที่ส่งมาผอ.น้อยเองตอบทุกคำถามไม่มีคำถามในที่ค้างตอบอย่าลืมกดติดตามผอ.น้อย ชาแนล ท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆกันนะคะค่ะสำหรับในคลิปนี้ผอ.น้อยต้องกราบลาไปก่อนพบกันในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ